ปัจจุบันทั่วโลกให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นประเด็นที่ต่างประเทศและคู่ค้าได้นำมาพิจารณาประกอบการทำธุรกิจในเวทีการค้าโลก กระทรวงแรงงานจึงได้ประกาศใช้มาตรฐานแรงงานไทย ฉบับล่าสุด มรท 8001 2563 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 เพื่อให้มีแนวทางการปฏิบัติต่อแรงงานที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ ซึ่งธุรกิจทุกประเภท ทุกขนาดสามารถนำไปปฏิบัติต่อแรงงานของตัวเองได้ด้วยความสมัครใจ มาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001 2563 เป็นมาตรฐานในการบริหารจัดการแรงงานที่ยึดหลักตามกฎหมายแรงงานมาตรฐานสากล มีจริยธรรม เคารพสิทธิมนุษยชน โปร่งใส และมีความรับผิดชอบทางสังคม ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ระบบการจัดการแรงงาน เป็นระบบการจัดการคุณภาพ เพื่อประกันว่าการปฏิบัติต่อแรงงานจะสอดคล้องกับข้อกำหนดอย่างมีคุณภาพ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน 2. สิทธิแรงงานและการคุ้มครอง อ้างอิงมาจากอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ องค์การสหประชาชาติ โดยอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายแรงงานที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน และข้อกำหนดอื่นที่รวมอยู่ในเงื่อนไขทางการค้า ซึ่งผู้ประกอบกิจการที่ปฏิบัติตามมาตรฐานจะได้รับประโยชน์ดังนี้ 1. ธุรกิจมีสินค้าและบริการที่ได้รับการยอมรับ น่าเชื่อถือและไว้วางใจ 2. แรงงานมีความมั่นคงในการทำงาน ได้รับการคุ้มครองอย่างปลอดภัย มีกำลังใจในการทำงานและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 3. ประเทศมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความสามารถในการแข่งขันทางการค้าอย่างยั่งยืน ระบบการประเมินและการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มี 2 ระบบ ได้แก่ 1. ระบบการประกาศแสดงตนเอง เป็นการประเมินด้วยตัวเอง ไม่มีการประเมินจากบุคคลภายนอก โดยได้รับการประกาศรายชื่อบนเว็บไซต์ของสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน 2. ระบบการตรวจประเมินเพื่อการรับรอง เป็นการประเมินโดยหน่วยประเมินภาครัฐ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือภาคเอกชนที่เป็นหน่วยตรวจ เรียกว่า Inspection Body หรือหน่วยรับรอง เรียกว่า Certification Body ถ้าปฏิบัติสอดคล้องตามข้อกำหนด จะได้รับการรับรอง และสามารถนำใบรับรองไปแสดงต่อคู่ค้าได้ ระดับและอายุการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ปัจจุบันมี 3 ระดับ ได้แก่ ระดับพื้นฐาน ระดับสมบูรณ์ และระดับสมบูรณ์สูงสุด ระดับพื้นฐานเป็นการรับรององค์กรที่มีการปฏิบัติต่อแรงงาน สอดคล้องเฉพาะในส่วนที่กฎหมายแรงงานกำหนด และการปฏิบัติบนพื้นฐานของกฎหมายแรงงานที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งจะต้องมีชั่วโมงการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาในวันหยุด และการทำงานในวันหยุด ไม่เกิน 36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีอายุการรับรอง 2 ปี ผู้ที่สนใจจัดทำมาตรฐานแรงงานไทย ติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทุกจังหวัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1 ถึง 10 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ดังนี้ มาตรฐานแรงงานไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน สร้างความเชื่อมั่น และเพิ่มโอกาสทางการค้า